วัดกู่คำที่ตำบลยุหว่าอำเภอสันป่าตอง
สวัสดีครับ
เราได้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความสำคัญ บทบาทของวัดนี้มาพอสมควรเลยค่ะ เป้าหมายเราก็คือมาดูกันว่าอะไรทำให้วัดนี้พิเศษ โดยเฉพาะเรื่องการศึกษากับชุมชน เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า วัดกู่คำแห่งนี้ที่ตั้งคือบ้านดอนตันตำบลยุหว่าใช่ไหมคะ เป็นวัดราชนิกายเถรวาท
ครับผมถูกต้องครับ
ชื่อกู่คำนี่ฟังแล้วสะดุดหูตั้งแต่แรกเลยนะคะ มันมีความหมายยังไงคะเนี่ย
ครับ ชื่อนี้ก็น่าสนใจจริง ๆ ครับ คือในภาษาถิ่นเหนือนะครับคำว่ากู่เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะหมายถึงสถูปหรือเจดีย์บางทีก็รวมถึงพวกโบราณสถานเก่าๆด้วยนะครับ
อ๋อ กู่คือเจดีย์
ใช่ครับ ส่วนคำก็ตรงตัวเลยครับ คือทองคำดังนั้นชื่อกู่คำถ้าแปลกันง่าย ๆ เลยก็คือเจดีย์ทองคำครับ
เจดีย์ทองคำ
หรืออาจจะมองในเชิงเปรียบเปรยก็ได้นะครับว่าเป็นโบราณสถานที่มีคุณค่ามากๆ เหมือนทองคำอะไรแบบนั้นนะครับ
อืมหืม แค่ชื่อก็แบบว่าฟังดูมีเรื่องราวแล้วนะคะ
ครับผม มันสะท้อนความสำคัญได้ดีครับ
แล้วประเด็นสำคัญที่ข้อมูลพูดถึงเยอะเลยก็คือเรื่องการศึกษาใช่ไหมคะ ที่นี่เป็นศูนย์กลางสำคัญเลย
ใช่ครับ เรื่องการศึกษาเนี่ยถือเป็นหัวใจของวัดกู่คำตามข้อมูลนี้เลยก็ว่าได้ครับ
มีรายละเอียดตรงนี้น่าสนใจยังไงบ้างคะ
ครับ ข้อมูลบอกว่าที่วัดมีโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา
แผนกสามัญศึกษา
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าคือไม่ได้สอนแค่ความรู้ทางธรรมอย่างเดียวไงครับ แต่มีการเอาหลักสูตรวิชาสามัญแบบที่กระทรวงกำหนดเข้ามาสอนด้วยสำหรับพระภิกษุสามเณร
อ๋อ ค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะ คือเรียนทั้งทางธรรมทั้งทางโลกไปพร้อมกันเลย
ถูกต้องครับ เป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษาที่ดีมากๆเลยครับ
แบบนี้ก็แสดงว่าบทบาทของวัดเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาอย่างเดียวแล้วสิคะ เหมือนเป็นสถาบันการศึกษาสำคัญของแถวนั้นเลย
ใช่เลยครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังมีเปิดสอนธรรมศึกษาด้วย
ธรรมศึกษา
ครับสำหรับฆราวาสคนทั่วไปเนี่ยแหละครับ แล้วเปิดสอนถึงระดับชั้นเอกเลยนะ
โห ชั้นเอกนี่คือสูงสุดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม สูงสุดเลย การที่เปิดสอนถึงระดับนี้ได้เนี่ย มันก็ยิ่งตอกย้ำเลยว่า วัดกู่คำมุ่งมั่นเรื่องให้ความรู้ความเข้าใจพุทธศาสนามากๆ ให้กับคนในชุมชนทุกระดับเลยจริงๆทำให้วัดกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจ
อืม จริงด้วยค่ะ
แล้วก็เป็นแหล่งความรู้ที่แบบว่าเข้มแข็งมากๆของตำบลยุหว่า แล้วก็พื้นที่ใกล้ๆด้วยครับ
สุดยอดเลยค่ะ นอกจากเรื่องการศึกษาเด่นๆแล้ว ข้อมูลยังพูดถึงเรื่องสถาปัตยกรรมด้วยใช่ไหมคะว่า เป็นศิลปะล้านนา มีพระประธานเก่าแก่ปางมารวิชัย
ครับผม
ตรงนี้พอจะขยายความให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่ามันสะท้อนอะไรบ้าง
ครับ เรื่องสถาปัตยกรรมแบบล้านนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัววิหารหรือส่วนอื่นๆนะครับ มันก็เหมือนเป็นตัวบอกถึงรากเหง้าทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ของวัด ว่าเชื่อมโยงกับอาณาจักรล้านนาในอดีต
ค่ะ
ส่วนพระประธานปางมารวิชัย หรือปางชนะมารเนี่ยนะครับ ก็เป็นปางที่พระพุทธเจ้าทรงชนะมารก่อนจะตรัสรู้ ซึ่งเป็นปางที่นิยมสร้างกันมากในศิลปะล้านนาแล้วก็สุโขทัยด้วย
อ๋อ นิยมกันมาก
ครับ การมีพระประธานเก่าแก่ปางนี้อยู่เนี่ย มันก็ยิ่งเสริมให้วัดดูมีความขลัง มีพลังแล้วก็สะท้อนศรัทธาของคนที่มีต่อวัดนี้มานานมากๆครับ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ทั้งชื่อที่มีความหมาย ทั้งบทบาทการศึกษาที่เด่นมาก แล้วก็ศิลปะเก่าแก่ แต่เอ๊ะ เหมือนจะมีข้อมูลอีกส่วนที่พูดถึงวัดชื่อคล้ายๆกันที่อื่นด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ มีการพูดถึงว่าอาจจะมีวัดชื่อกู่คำที่อื่นอีก เช่นที่อำเภอสารภี
อืม
ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับ เพราะชื่อวัดมงคลต่างๆ บางทีก็อาจจะตั้งซ้ำกันได้ แต่ประเด็นสำคัญก็คือ วัดกู่คำที่ตำบลอยู่วาอำเภอสันป่าตองที่เราคุยกันเนี่ยนะครับ ก็ย่อมจะมีประวัติ มีเอกลักษณ์ มีเรื่องราวของตัวเองที่ไม่เหมือนที่อื่น
แน่นอนค่ะ
ครับ อย่างการมีโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่เข้มแข็งแบบนี้ ก็อาจจะเป็นจุดเด่นที่ไม่เหมือนวัดชื่อเดียวกันที่อื่นด้วยก็ได้ มันก็ยิ่งเน้นนะครับว่าการศึกษาประวัติศาสตร์ รายละเอียดของแต่ละที่เนี่ยสำคัญจริง ๆ
เข้าใจเลยค่ะ พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาต่อกัน ทั้งความหมายชื่อกู่คำ บทบาทศูนย์กลางการศึกษา สถาปัตยกรรมล้านนา พระประธาน มันก็ทำให้เราเห็นภาพรวมชัดเจนเลยว่า วัดกู่คำแห่งนี้มีความสำคัญในหลายมิติมาก
ถูกต้องครับ ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม การศึกษา แล้วก็เป็นศูนย์รวมใจของชุมชนจริงๆ
ๆ สรุปได้ดีเลยค่ะ
ครับ คือเป็นมากกว่าวัดทั่วไป แต่เป็นหัวใจสำคัญของชุมชนเลย โดยเฉพาะเรื่องการสร้างโอกาสทางการศึกษา อันนี้น่าชื่นชมมากครับ
จากการที่เราเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้ทำให้เห็นคุณค่าความสำคัญของวัดกู่คำชัดเจนเลยนะคะ ทั้งศูนย์กลางการศึกษา หัวใจชุมชน ชื่อที่มีความหมาย สถาปัตยกรรมที่สวยงาม สะท้อนคุณค่าลึกซึ้งจริง
ครับผม และจากการคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดขึ้นมานิดนึง
ๆ ยังไงคะ
คือชื่อกู่คำที่เราแปลกันว่า เจดีย์ทองคำหรือโบราณสถานทรงคุณค่าดั่งทองคำเนี่ย นอกจากความหมายเชิงเปรียบเปรยถึงคุณค่าทางใจทางประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ไหมครับว่า อาจจะมีความหมายที่มันตรงตัวกว่านั้นซ่อนอยู่
หมายถึงทองคำจริงๆเหรอคะ
ครับ อาจจะมีตำนานเรื่องเล่า หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามีโบราณวัตถุที่เป็นทองคำจริง ๆ เกี่ยวข้องกับกู่หรือเจดีย์เก่าของวัดนี้ ซึ่งอาจจะยังรอการค้นพบ หรือรอหลักฐานมายืนยันความหมายของชื่อนี้ให้ชัดขึ้นไปอีก
โห เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ อันนี้ก็น่าคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เรามีนะครับว่า เรื่องราวของทองคำที่วัดกู่คำเนี่ยอาจจะยังไม่จบแค่ความหมายเชิงสัญลักษณ์ก็ได้นะครับ